สวัสดีค่ะช่องพังโมเม่ค่ะ วันนี้โมเมมาเข้าโรงเรียนกับเด็กๆตามเคยจ้า ว่าไฟดับค่ะ ไลฟ์สดบ่ได้เด้อค่ะ แม่โมเมวันนี้มาทั้งหมด17เชือกค่ะ มีน้องแก้วตาครอบครัวน้องแก้วตานะคะ แล้วก็แม่โม น้องพลอยค่ะ น้องโมเมค่ะ ฝั่งนี้น้องดาวกับน้องปีใหม่ น้องเลิฟค่ะ
วันนี้ผลไม้เรายังเหลือเยอะนะคะ
ไม่
ยังมีเยอะนะคะ
น้องเลิศรักค่ะ ฝั่งหนึ่งก็น้องบุญชูจัน แม่แป้ง
ให้น้องแก้วตากลับสวยๆนะครับ
เอ้ยน้องไม่ไหม
สวย หมดแล้วเหรอเก้าลูก
สีจันอยู่ที่เดิมจ้า
จากคุณรณกิจใจกล้าค่ะ
แล้วก็น้องมิ่งค่ะ น้องมิ่งอยู่ที่เดิมนะคะ กับพี่เดือน น้องมิ่งอยู่ที่เดิมค่ะ
จัดให้หน่อยค่ะ20ตะกร้าจากคุณรณกิจนะคะ20ตะกร้านะคะ20ตะกร้าจากคุณรณกิจใจกล้านะคะ
แม่โมกับเด็กๆอยู่ด้วยกันฝั่งโน้นค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
อยู่คนละฝั่ง วันนี้ไฟดับนะคะ ไลฟ์สดไม่ได้เลย ถ่ายเป็นคลิปก็สะดุดมั่ง ไม่สะดุดบ้างค่ะ
น้องเฟิร์นกระจายเน็ตให้ วันนี้น้องเฟิร์นงดเรียนหนังสือเลยช่วยช้างตกงานแท้ๆ เข้ามาเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะคะ
ใจดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆค่ะ แม่โมอยู่กับน้องพลอยค่ะ
แม่หางดีกับมิ่งนู้นนะครับพ่อใหญ่ที่ก็เอามาให้น้องมิ่งนะครับ แล้วก็พี่เดือนก็พ่อใหญ่ที่เป็นคนดำเนินงานให้
น้องดาวงานเขากินอีกแล้ว น้องดาวกินไม่อิ่ม แย่งกินอีกแล้ว
มีความสุขไหม
โทรศัพท์ที่ไลฟ์สดในเฟซบุ๊กนี่คือโทรศัพท์น้องเฟิร์นนะคะ ยืมน้องเฟิร์นมาไลฟ์สดก่อนนะขอยืมก่อนเด้อ
มีอยู่
ยืมเลย
จะถือ
ดูสิคะ
น้องเฟิร์นงดเรียน
ตอนนี้แม โมก็อยู่ฝั่งหนึ่งค่ะ น้องอุ้มบุญอยู่ฝั่งข้างนอกนะคะ
ว่า
เอ้ยน้องปวดด้วย
ครับก็ เลยนะครับที่ก็มารับชมเป็นกำลังใจให้ครับ
แม่ไป นางแก้วยิ้มเลยที่นางแก้ว
ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมครับ
มาย่ามาเลยมานะคะน้องๆยังรออยู่นะคะรอ
ไลค์ ในเฟซบุ๊กนะครับผมเดี๋ยวก็
วันนี้ลมแรงมากค่ะ
เดี๋ยวแบตจะหมดก่อน สวัสดีครับท่าน FC ทุกคนนะ
ลมแรงมากเลยวันนี้ น้องแก้วมากับพี่นพด้วยนะคะ วันนี้วันศุกร์จ้า โมเมก็มาเข้าโรงเรียนกับเด็กๆตามเคยค่ะ ช่วยช้างตกงานนะคะวันนี้ มีไฟฟ้าดับค่ะ ไลฟ์สดไม่ได้นะคะ พี่นพไม่เอาไม่เอาพี่นพ น้องอุ้มเสกทรายอย่างเดียวเลยนะคะ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่มา เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกๆเชือกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ นางอุ้มนี่เสกซ่าอย่างเดียวเลยนางอุ้ม
ค่ะสบายดีค่ะ
ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวจะให้ป้อมพวกนี้ครับขอบคุณครับที่บอกเลยครับ
วันนี้น้องโมเมก็มาค่ะ
เอาดาวคอลงไปเอาอดบ่ได้แล้วอ๋อ
น้องโมเมก็มาช่วยช้างตกงานด้วยนะคะ
เอาความได้เนาะมี
มึงน้องอุ้มเขาหิวขออย่างกินเนาะน้องอุ้มโอ้ยน้องอุ้มขอกินน้ำ <laughs> น้องอุ้มก็ว่าให้หนูน้ำเนให้หนูน้ำเนอยู่พุ่น
โอ้ แบ่งกันโอ้ยดะเหาะ เดี๋ยวมันกินน้ำ
โอ้ยน้องอุ้ม <laughs> น้องอุ้มขอกินกองฟองค่ะ
หลายเสร็จหลาย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ผมไม่ช่างกล้องจะมวยก่อน
สาม
เราจะไป
ขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ
นะครับ3 ลูกครับขอบคุณพระคุณมากครับคุณพี่ประภัยครับ ดาวอดไม่ได้ครับน้องดาว
ขอบพระคุณพี่ประภัยนะคะที่สั่งมะพร้าวมาให้
เดี๋ยว
แม่โมเมท้องค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
คนละครึ่งคนละครึ่งครับ
ควรทำตาม
เดี๋ยวใจเย็นครับก่อน
เฮ้ยน้องดาว โอ้ย
อ้าว
แต่ไม่นอนหรอกให้
แบ่งน้องอุ้มกินด้วยเอาเมน้องโมน้องโมเม ให้น้องอุ้มกินน้ำเน่ค่ะสิวะ
พี่ฟิว
อ้าว กินมาได้กินมาได้
เดี๋ยว
ยาวกับโป๊ยาวกับโป๊ให้
ก็
เขาไม่ให้กินเขาไม่ให้กิน ให้พี่โมเลยให้พี่โมเม่เลย
พี่รีมาแล้วพี่รีมาแล้ว พี่รีไปไหนมา
ก็เป็นหวยเป็นน้องมาแล้ว
เขาไปถึง ทะเลสาบทุ่งกุลาแล้วค่ะ
มันจองตัวไม่เป็นไร
เพิ่งตื่นเหรอคะ
แม่โมเม่เป็นอย่างน้อยินกินยินดิ วันนี้อากาศหนาวค่ะ
พี่คะเขาไปถึงทะเลสาบทุ่งกุลาแล้วค่ะเพิ่งตื่นเหรอคะ
มาครับเราไม่มาครับ
โดนกักตัวไหมคะ
น้องบุญชูก็อยู่ที่เดิมนะคะ
อยู่กันหนาวเลย
พยายคุณไปใส่แต่นั่น
รออยู่นะคะ
แม่โมเมก็มาเล่นกับเด็กๆค่ะมีความสุขมากเลยนะคะ
เต็มที่ก็พอไม่ตามไม่มาตามเพื่อนแล้ว
ขอขอบพระคุณมากนะคะ
ค่อยมาส่งบ่าย 2 โมงค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ มาเล่นกับน้องพ้อยกัน ก็ดีใจมากเลย ที่ได้มาอยู่กับเพื่อนๆและก็น้องพลอยค่ะ
ไปที่ เฟซบุ๊กงานเขียวเลยนะคะสมพงษ์สารงามเลยนะคะ เพราะว่า
น้องพลอยจะปีนขึ้นยังนั่น
ของเสรีชนหัวนาคำ รับเพิ่มเพื่อนไม่ได้แล้วเต็มอัตราแล้วอั้นแล้วค่ะอั้นแล้ว
ไปคุณมาเอาอันนั่นนี่ เอาบักเผา
ก็สัญญาให้มาก่อน
มีลำเดียวแบ่งกันกิน
สวัสดีก่อนเร็ว
เป็นกำลังใจให้
เอา
<laughs> อ้าววัดน้องอุ้มวัดดีพอแล้ว โอ้ยมีอยู่ลำเดียวแบ่งน้องกินด้วย
ดีพ่อดีพ่อแล้ว
วันนี้น้องๆเรามาทั้งหมด7 เชือกนะคะ
วันนี้ไปไหน นี่ไปไหน ฮะนี่ตัดหญ้าบ่
กลับกลับกลับอยู่คุณ
น้องดาวกวักกวักทำท่าเอากล้วยเข้าปากเหมือนเมื่อวานหน่อยสิ เร็วไหนกล้วยเข้าปากยังไง ดาว เอากล้วยเข้าปากยังไงครับทำดูดิ
น้องพลอยหวัดดีกลับกลับกลับอยู่
มาเลยมาเลยมาเลยกล้วยเข้าปากครับกล้วยเข้าปาก
นี่ไง เอา เอาแค่ไหน
FC ท่านนี้
โอเคเร็วๆลูกเอาแค่เร็วเอาเร็วลูกเอาโชว์เลยโชว์เลย
มาเลยครับมาเลยครับ
เอา
เอาเป่าแค้นให้เมโมฟังนี่
เลย
เข้าปากแล้ว FC ยังไม่มาเลย
พอคุณจับเอาลูกเอาจับเดี๋ยวให้รางวัลเอากันเอาโชว์เร็วโชว์
เป่าเมาเป่าเมาลืม
กล้วยเข้าปากก็ลูกกล้วยเข้า
เร็ว
<laughs>
ปาก
พอเริ่มมาอยู่ครับพอคุณจับได้ครับทีนี้พอคุณเศร้าใจแล้ว
ยังหนังพลอย
อ้าว
<laughs> หนังพลอย
อ้าว
สร้างเฟซเพิ่มด่วน
อันนี้ เดี๋ยวให้รางวัลลูกเดี๋ยวให้รางวัล
ก็เป็นค่ะ
หนังพลอยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วครับป้าจัน ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะที่เขาติดตามเข้ารับชมช่องพังโมเมค่ะ
เข้าปากเอากล้วยหน่อยเอากล้วยผลไม้เข้าปากหน่อยอ้วน กวักไหนทำยังไง
ก็
กวักกวักกวักเข้าปากแล้วกวักปากแล้ว
สนใจมาชมน้องๆก็ติดต่อเบอร์แม่วอนเลยนะคะ
ปล่อยมาปล่อยมา
ปากปาก
สูงเลยถึงขึ้น
คอเบิ้งคอเบิ้ง
ถึงขึ้นมาถึงมากิน
ว่าไฟดับค่ะ
ไปเลยไป
ถ่ายคลิปบ่ได้
ส่งไปเนาะ
โอ้อันไลฟ์สดบ่ได้ค่ะต้องถ่ายคลิปเอา
เอา ไปเลย
มังหนองป้อยปินรั่ว
เอาไปเป่าโชว์เลยลูกเอา จับจับก่อนเอาโชว์เลยลูกเดี๋ยวพ่อให้รางวัล
<laughs>
น้องก็ไป
กันเดี๋ยวพ่อให้รางวัล
หนังพ่อยกำมูเลย
เดี๋ยวพ่อให้รางวัลจะเพิ่มพ่อมาตั้งนี้ เดี๋ยว
ค่ะก็ขอคำว่า
พ่อไปให้รางวัลเอามาให้พ่อแล้วมา
แม่เขียวอันขอ ให้น้องพ่อยพักผ่อนจ้ะ
เอามาพ่อกันลูก
สวยเหมือนเดิมค่ะพี่ไทยคน
อย่าฝืน
แม่เขียวก็ขอจบคลิปด้วยค่ะ
สวย
ขอกราบคำว่าสวัสดี
เดี๋ยวพอพูดเลยไหม
จัดมะพร้าวให้น้องดาวกับพี่ซีให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยค่ะสวัสดีจ้า